sega ภูมิใจเสนอ ในกาแล็กซี่อันไกลโพ้น มีกองกำลังเอเลี่ยนชั่วร้าย กำลังทำงาน บางอย่าง พวกมันทั้งเผด็จการและโลภมาก ได้เข้ายึดครองโลกและสังหารผู้นำ กดขี่ประชาชน แม้แต่ฮีโร่ผู้เป็นตำนานก็ยังพ่ายแพ้ ได้มีการขอร้องอ้อนวอนอย่างสิ้นหวัง
เฮ้ยเสียงอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยน้ำเสียงอะไรวะ
พูดทำไมล่ะ และทันใดนั้นเองก็ได้มีการตอบรับความช่วยเหลือนั้น จากลูกชายของผู้เป็นฮีโร่ตำนาน ชื่อของเขาก็คือ ristar หรือเรียก ristar ก็ได้แล้วแต่มึงควาย ด่านแรก โอ้โหสวัสดีผม ristar เองเรียก ristar ก็ได้แต่พวกมึงแล้วกันนะ ตอนแรกนี้เราจะมาเจอกับอะไรก็ไม่รู้ มีทางให้เราปีนขึ้นไปโดนย่องๆสองทีแล้วก็จับ ปีนขึ้นไป ขึ้นไปปีนขึ้นไป แล้วก็เจอกับหน้าผาอีกครั้งแล้วก็ปีนขึ้นไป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  อ๋อแล้วก็เจอกับพุ่มไม้อะไรบางอย่างมีกระต่ายเหี้ยโดดเข้ามาแล้วกูกระต่ายเหี้ย อ๋อแล้วก็เดินต่อไปต่อ แล้วก็มีบาร์ให้เราโหนด้วย เป็นบาร์จากเถาวัลย์ เป็นสมุนไพรธรรมชาติ ข้างล่างมีตัวดอกไม้กินคนด้วยเราต้องระวังให้ดี โอเคโหนไป พอเราลงมาเราก็เจอกับ ต้นอะไรบางอย่างไม่รู้แต่เราก็กระโดดเหมือนทาซานได้ แล้วเข้าป่าที่มีอะไรเกาะเราไม่รู้เราก็ระเบิดตุ้มเขี่ยตายแล้ว มีรูให้เราจกด้วยจกเข้าไปแล้วก็มีอะไรโดดออกมาไม่รู้ แล้วก็ลงไป ตำไม่ได้ เราลงมาที่เดิมทำไมไม่รู้ปีนกลับขึ้นไป ปีนกลับขึ้นไปปีนกลับขึ้นไป ปีนกลับขึ้นไปโดดสิไอ้ไฟโดดสิแล้วก็ปีนขึ้นไปอะไรก็เจอพุ่มไม้เอามือจกดูมีอะไรอีกไหมไม่มีไม่มีไม่มีโอเคเดินเข้าไปได้ ฮ่อนั่นไงกระต่ายออกมาแล้ว เอาหัวชนแม่งเลย มีบาร์ให้เราโหนอีกแล้วข้อความเด้งมาทำไมไม่เอา อ๋อเจอกับต้นไม้เอ้ยไม่ใช่ต้นไม้ดอกไม้ลอยได้เอ้ย ดอกไม้มีไข่ ขอจับหน่อยสิขอจับไข่หน่อยปึ๊บจับไปดู เขาจับไข่ต้นไม้หน่อย จับไข่ดอกไม้ ดอกไม้มีไข่ จับไข่ต้นไม้ ก่อไข่ดอกไม้ <laughs> ลอยขึ้นไป ไข่เจ้าช่างนุ่มนิ่มเหลือเกิน ไปหนักไหมล่ะไข่ระวังไข่ขาดนะ เบื่อไข่แตก เอาหัวชนทีหนึ่งได้ดาวเพื่อนๆเราเจอกับ ด่านที่สำคัญ มีหนามกันอยู่ข้างหน้า แล้วก็ต้นไม้อยู่ตรงกลาง ไข่ที่เป็นหนามแล้วยาวๆอยู่ตรงกลาง <laughs> อย่าคิดลึกมันคือต้นไม้ ข้างบนมีสมบัติที่นาอยากไปจังเลยแต่ขึ้นไปไม่ได้ทำไงดี จับก็ไม่ได้ ไข่ต้นไม้ไข่ดอกไม้ก็ไม่มีให้อีกแล้ว ช่างแม่งลงไป พร้อมไปทาซานต่อ เดี๋ยวพุ่มไม้อีกแล้วจกอีกทีสองที สามทีไม่มีอะไรโอเคเดินไปอ้าวโดนระเบิดจกอีกจกอีกระเบิดตู้ม คลิปนี้อาจมีคำหยาบหน่อยเพราะกูอยากหยาบ
15 แย่
มีต้นไม้อีกแล้วโหนโหนอ้อตกลงมา นี่เราจะผ่านด่านแล้วใช่ไหมจก จกพุ่มไม้สองทีสามทีไม่มีอะไร แล้วก็โหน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 กระตกไม่ข้ามเอาใหม่ จับโหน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 แล้วก็ตกที่เดิมไม่ผ่านอีกแล้ว โหนโหนโหนกลับมานี่มีรูให้เราจกด้วยจกดูที่มีอะไรไหมเนี่ย จกสิจกสิ จก เจอดาวไม่ใช่เจอเหรียญเจอเงินจกไปเรื่อยไม่มีแล้วมีบาทเดียว ก็โดนดอกไม้อีกโดนระเบิดอีกแล้วตู้มเหลือชีวิตเดียว หมุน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 ขึ้นไปปึ๊บ มีทางให้เราปีนขึ้นไป ลูกศรชี้ลงข้างล่างแต่เราไปบนไม่ใช่เราไปล่าง เราก็ไปบน แล้วก็โดดลงมาข้างล่าง ลูกศรบอกให้ไปล่างแต่เราไปบน เราก็เจอกับ อะไรไม่รู้โดดจับลูกศรไม่ได้ มีต้นไม้ให้จกมีพุ่มไม้ให้จกเราไม่จก แล้วก็มาเจอกับ ปล่องอะไรไม่รู้มีหลายปล่องปล่องภาษาอีสานเรียกว่ารูเอ้ยภาษากลาง ภาษาอีสานปล่องคือ <laughs> ปล่องภาษาอีสานเราก็ตายแบบงงๆ <laughs> ข้าจะสงสัยว่าปล่องคืออะไร ปล่องเป็นภาษาอีสานภาษากลางเรียกว่ารู ใช่หรือเปล่าไม่รู้กูมั่ว เราเจอกับ ไส้เดือนน้อย ซึ่งมันแบบนี้ทำไงถึงจะฆ่ามันได้โดดขึ้นไป ตามมันไป เอ้ยมีสมบัติด้วย ไปสมบัตินี้ไปสมบัตินี้ไปสมบัตินี้นั่นแหละ มีอะไรไหมมีดาว ทำไมถึงจะฆ่ามันได้วะตัวนี้ หรือต้องโดดจับมันวะ เอาหัวโขกมันเหรอ ลองดูดิ นี่แหละจับไว้แหละ เอาบ่ทัน จับมาเลยเอาบ่ได้ ต้องรอให้มันเป็นสีทองหรือเปล่าวะ แต่ตอนนี้เป็นสีเขียวอยู่ โดดลงไปก่อนโดดลงไปก่อนโดดลงไป โดดลงไป โดดให้มันชนทำไมล่ะ เอาหาย มุดเราหายหายไปไหนข้างบนหรือเปล่าดูดิ โดดขึ้นไปเอามาละ ยังไงเป็นตัวสีทองแล้ว รอจังหวะ จับหัวโขกเลยเอาช้าเพื่อนเอาไปเอาไปเอาไปออกมาแล้ว จับโขกเลยนั่นแหละเรียบร้อยชนะแล้วมันขี้ออกมาเป็นสีดำๆด้วย แล้วเราผ่านแล้วสินะไปเดินไปต่อไปต่อเดินไปด่านต่อไป มีบาร์ให้เราโหนละโหนโหนหมุนเฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์ แล้วก็พุ่งไป ผ่าน mission แรก นี่คุณได้ศูนย์โบนัสเหรอด่านต่อไปป่าแห่งความมืด มีตัวเฮี้ยด้วย ขอจับหน่อย ถ้าเราเดินไปมันจะพุ่งใส่เราแน่นอน น่านไง หัวโขกแม่ง มีเด็กกระปุกนอนอยู่ต้นไม้หัวโขกมันไม่ใช่เด็กกระปุกมันคือ เห็ดกระปุก ผ่านไปเอาหัวโขกมันเรียบร้อยไปแล้วด่านต่อไป โดดลงไปลูกโดดลงไปโดดลงไป เปิดดังจังวะเฮ้ย โดดจับขึ้นไปลูกขึ้นไป เจอตัวเฮียแล้วสวัสดีจ้าจับหัวโขกแม่งเลย อึบโดดโดดดึงข้ามไม่ได้ต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม โอเคโดดขึ้นไปข้างบนจึ๊บ มีตัวอะไรปล่อยมีนกขี้ใส่หัวด้วยระวังดีๆ ระวังนกขี้ใส่หัวนะจ๊ะ ชนนี่ชนต้นไม้ มีเห็ดต้นไม้ด้วย เอ้าอยู่ดีพุ่งไปชนมันเฉย จับหัวโขก จับหัวโขกจับโขกจับโขก จะมาดักพี่น้องทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก มีบาร์กัญชาให้เราโหนอีกแล้วโหนไปโหนไปโหนไปแล้วหัวเราะฮ่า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 มันคือบาร์กัญชาไงล่ะ เจอสมบัติอีกแล้วหัวโขกแล้วก็ได้ชีวิตมาหนึ่งชีวิต โอเคเราไปต่อ เอาหัวโขกอีก ตัดไม้ทำลายป่าคืออาชีพของเรา ล้อเล่นอย่าไปทำนะมันไม่ดี เจอเด็กกระโปงอีกแล้วมันไม่ใช่กระโปงมันคือเห็ดกระโปงแล้วก็หัวโขกมัน เอาหัวโขกมัน แล้วก็ปีนขึ้นไป ระวังนกขี้ใส่หัว นกขี้ออกมาเป็นระเบิดสุดยอด มีนกฮูกด้วยจับหัวชนเลยอย่าไปสนใจมัน นี่คือยอดของปลายกัญชานะครับเด็กๆดูไว้ เจอเห็ดกระโปงอีกแล้วอย่าไปสนใจมันเดินหนีเลย เก็บหัว โหนข้ามไป เจอบาร์ให้เราโหนอีกแล้วเหรอนี่ หมุนเฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์ข้างบนมีอะไรวะน่ะ หมุน บาโหน เอ้ามืดเฉย ต้นไม้อะไรวะเนี่ยอย่างสวย อย่างสวยเอ้ามันปล่อยอะไรใส่เราเลยปะ ตอนนี้เหลือชีวิตเดียวนะครับระวังตาย ระวังตาย เจอเห็ดกระโปงอีกแล้วเรียบร้อย ยังไม่ตายยังไม่ตายนึกว่าตายเอ้า โดนนกขี้ใส่หัวตาย <laughs> เอาใหม่โดนนกขี้ใส่หัว โอเค เรามาเป็นเฮลิคอปเตอร์ต่อนะครับ ชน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 ทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ โมโหที่นกขี้ใส่หัว เจอเห็ดกระโปงอีกแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้ถ้าอยู่ตรงนี้มันสว่างใช่ไหม มืด สว่าง มันปิดไฟเปิดไฟอ่ะเคยเล่นไหมทุกคน ปิดไฟ เปิดไฟ ปิดไฟ ปิดไฟเปิดไฟ ปิดไฟเปิดไฟ ข้ามไปเดินไป เดินไป จับหัวโขกเรียบร้อย โดด โดดจับ เอาหัวโขกไหม ไปโขกเดินหนี เจอตัวเฮียไอตัวเฮียโขกมัน สว่างแล้ว ด่านต่อไป บอสอะไรด้าไลโฮ is coming ไลโฮกำลังจะมา ตัวอะไรคือไลโฮวะ เอ้าเกมแหลกหรือเปล่าวะ ทำไมเป็นงี้วะ อ๋อมันเป็น สไตล์ของเกมไม่ใช่เกมแหลกนี่ นี่เราไรโฮไอ้แค่นี้คือไรโฮเหรอ ไอ้ไรโฮไอ้แก่ ปล่อยงูใส่กูแล้วตัวเหี้ยอะไรมากัดอ่ะ ไรโฮไรโฮ มาโขกไหม เกาะไข่โขก เกาะไข่มันแล้วก็โขก ต้องเกาะไข่มาแล้วก็โขกเหรอ เกาะไม่ถึงไง เฮ้ย ต้องลงมันปล่อยอะไรลงมาเนี่ย ปล่อยฝนดาวตกเกาะไข่โขกเกาะไข่โขกหรือต้องเกาะไอ้ตัวนี้เดี๋ยวมันโขกแล้วไอ้ตัวนั้นลงมาต้อง โขกอีกทีหนึ่งเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ เกาะไข่โขก ปล่อยฝนดาวตกแล้วลบลูกลบ ลบแบบ The Matrix เกาะไข่โขก เกาะไข่โขกเกาะไข่โขกลงมาแล้ว จับตรงนี้โขก จุกเป็นเปลี่ยนสีเลยครับโขกไข่จนเปลี่ยนสี จุกใช่ไหมล่ะน้องไรโฮ ลบลบลบ เกาะไข่มันเกาะไข่โขกเกาะไข่โขกเกาะไข่โขกลงมาแล้ว ตายเฉย เอาไป มาน้องไรโฮ เกาะไข่โขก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 เกาะไข่มันโขกเกาะไข่โขก เกาะไข่มัน เกาะไข่มันโขกแล้วก็จับลูกน้องมันโขก โอเค มันจุกแล้วมันจุกเป็นสีม่วงแล้วเราโขกไข่มันจะมาจุกแล้ว ลบลบ เกาะไข่มัน เกาะไข่มัน เกาะไข่โขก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 ลงมาแล้วจับลูกน้องมันโขก เรียบร้อยจุก จุกแล้วเปลี่ยนสี จากสีม่วงเป็นสีแดงครับ สีสุดท้ายหรือเปล่า เกาะไข่โขกเกาะไข่โขกเกาะไข่โขกลูกน้องลงมาแล้วจับลูกน้องมันโขก แล้วก็เตะ ลูกน้องมันก็กลายเป็นสีดำอ่ะ จากม่วงแดงแล้วก็เป็นสีดำแล้วก็ชนะแล้ว โอ้โห มีเฮลิคอปเตอร์มาให้เราแล้ว จืดมีเต้นท่าเต้นท่าเต้นดืดดืดเต้นได้ท่าเดียว แล้วโหน เฮลิคอปเตอร์ พุ่งขึ้นไปแล้วก็จบ แบบหล่อเท่เตะท่อ โหด่านเคลียร์ เคลียร์โบนัส สวย โอเค นี่ก็คือ Paper Channel กินางคนรักกันรีวิวและเกมนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับ Paper Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ